รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผมให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ at ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ code มาได้เลย at ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม โอเคครับผม ไป ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ Lambretta X สามร้อย มาอีกแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยวิ่งแค่ สามร้อย โลเท่านั้นนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ เจ้าของเดิมนะฮะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผมก็เลยขอเปลี่ยนคันนี้มานะฮะอาจจะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยแทบไม่ได้ขี่เลยนะครับผมแกปวดหลังนั่นเองนะแกเลิกขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมตัวนี้กุญแจสำรองมีครบหมดนะครับมีทั้งหมด สี่ ดอกเป็นกุญแจรีโมทสองดอก แล้วก็กุญแจอย่างนี้อ่าเป็นดอกๆเนี่ยอีก สอง ดอกมีกล่องอยู่ข้างใต้เบาะนะครับผมแล้วคันนี้เนี่ยสามร้อยโลแท้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูร่องรอยนี่ ฟิล์มยังไม่ได้ลอกเลยคุณผู้ชมครับนี่ดูฟิล์มกันรอยยังไม่ได้ลอกเลยคุณผู้ชมใหม่จัดจริงๆนะฮะผมไม่กล้าลอกนะเพราะมันใหม่มากนะครับเดี๋ยวใครเอาไปแล้วเนี่ยอยากจะไปลอกก็ดึงออกได้เลยนะครับผมรถเนี่ยเป็นเป็นอ่าสีเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ก็จริงนะครับแต่จดปี หกหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนี่เองนะฮะสภาพเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up up บวกๆเลยนะครับใหม่มากใหม่ตั้งแต่หัวจรดหัวน็อตเลยนะครับผม mark เดิมมีครบทุกจุด ABS หน้าหลังแวววาวนี่รอยตามขวางเห็นชัดเจนมากเห็นไหมฮะปกติแล้วเนี่ยถ้ารถจะใช้ไประยะหนึ่งดิสเบรกมันจะถูกกินเนื้อไปใช่ไหมครับอันนี้เป็นแบบฝอยๆอย่างเงี้ยเออสุดยอดมากเลยนะครับคันนี้ใหม่มากแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดราคาแบบถูกที่สุดในประเทศไทยกันไปเลยนะฮะอ่ะนี่ฮะให้ดูสภาพรอบคันก่อนตัวรถเป็นสี silver นะครับเป็นสีแบบเหมือนสีดาบนะฮะ silver sword อะไรอย่างนี้นะฮะจะออกแบบบรอนซ์เงินนะครับหรูหรามากๆนะฮะแล้วยิ่งเป็นแบรนด์รถยุโรปด้วยนะฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับผมนี่ดิสเบรกด้านหลังมาพร้อมกับพวกแบบ mark เดิมพวกนี้อยู่ครบหมดคุณผู้ชม คิว ซี Pass ก็อยู่มกก็อยู่นะครับเรียกว่าใหม่กริบเลยดีกว่านะฮะนี่แถบยางตุ่มยางยังอยู่เลยคุณผู้ชมใหม่จริงนะครับอ่าแล้วมือหนึ่งเนี่ยมันประมาณแสนห้าแสนหกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมจะขายเท่าไหร่ประหยัดไปขนาดไหนประหยัดไปกี่หมื่นนะครับผม นี่ ABS อยู่ตรงนี้ล้อเลอะใหม่หมดไม่เคยถอดยางแม้แต่ใดๆเลยนะครับผมนี่ท่อไอเสียเป็นโครเมียมนะสวยมากคุณผู้ชมทุกอนูเลยไม่มีล้มไม่มีชนหรือแม้กระทั่งล้มแปะก็ไม่มีนะครับผมอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคือในรุ่น วี สองร้อย เนี่ยบางทีตรงนี้มันชอบลอกนะครับเขาว่าทำงาน anodize สีมาเป็นแบบเหมือนกึ่งโครเมียมนะอย่างเงี้ยมันจะลอกยากมากขึ้นนะครับถือว่าดีนะฮะ แบรนด์ Lambretta ผมว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดไม่ได้เกิดใหม่เขามีประวัติมานานแล้วแต่ว่ากลับมาทำตลาดในบ้านเราครั้งนี้เหมือนเขาทำการบ้านมาดีนะอย่างในตัว วี สองร้อย เนี่ยดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับผมแล้วก็ เม็ดอะไรอย่างเงี้ยใช้ร่วมกับแบรนด์ญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับบางคนแบบอยากจะไล่เม็ดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถซื้อแบบของแบรนด์ญี่ปุ่นมาใส่ได้พวกชุดข้างนะฮะบางตัวใช้ร่วมกับ เอ็น แม็กซ์ ได้ด้วยนะครับผมบางตัวนะอ่ะแล้วก็เราต้องบอกว่าอะไหล่ของเขาเนี่ยราคาไม่แพงแล้วนะฮะคือลืมภาพลักษณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเป็นรถยุโรปแล้วแบบอะไหล่ต้องแพงมากไปได้เลยนะฮะ fairing อย่างตัว วี สองร้อย เนี่ยนะครับหลักร้อยกันทั้งนั้นเลยนะฮะเรียกว่าเอามาสู้กับค่ายญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะฮะตรงชุดสีตรงนี้นะฮะเป็นโลหะนะครับผมแต่ว่าตรงบางส่วนเนี่ยยังเป็น fairing แบบพวกพลาสติก ABS อยู่นะครับตัวนี้จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะอันนี้น่าจะขัดออกด้วยนะเป็นรอยแบบมองแทบไม่เห็นเลยเห็นไหมเออมันอยู่ตรงสันพอดีนะครับน่าจะเป็นรอยจากการจอดนะครับผมนะเป็นธรรมดานิดหน่อยนะครับเพราะรถสายจอดจริงโอ้โหนี่อันนี้ดอกหญ้าด้วยนะไม่ใช่แม้แต่ริ้วรอยนะครับผมตรงที่เป็นโครเมียมก็ยังสวยอยู่นะฮะแล้วก็มีคำว่า Lambretta อยู่ตรงนี้ไฟท้ายอลังการงานสร้างขนาดนี้นะครับคุณคิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมองไม่เห็นกันเลยเหรอต้องบอกเลยว่าปลอดภัยมากๆนะครับระบบความปลอดภัยเขาให้มาพร้อมนะไฟเป็น แอล อี ดี และดวงเบลเลอร์เทอร์นี่ฝ่ามือผมใหญ่ๆเนี่ยยังปิดไม่มิดเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยทั้งสูงทั้งต่ำเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับผมมีตรงกลางให้ความพรีเมียมมาด้วยโดยการใช้คำว่า Lambretta อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ดูคลาสสิกมากๆนะฮะมาพร้อมกับโลโก้ X300 และฝั่งนี้เอกลักษณ์ของเขาเลย Lambretta นะครับแล้วโช้คของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ จะแบบอนุรักษ์มากๆนะครับพวกนี้ feeling มันจะมีความโดดเด่นอยู่นะครับคุณผู้ชมคือ feeling โช้คของพวก Vespa Lambretta เนี่ยมันจะแบบ ซับแรงกระแทกได้แบบดีอ่ะอืมมันมันบอกไม่ถูกเพราะว่าคือคุณดูนี่ฮะมันไม่ได้เป็นก้านก้านเดียวลงมานึกออกไหมฮะมันจะมีแบบสองก้านอย่างเงี้ยแล้วการกระจายแรงเบรกของเขาว่ามันจะทำได้ดีกว่าอ่ารถที่เป็น telescopic แบบท่อนเดียวนะครับผมนะค่อนข้างนุ่มนะครับใช้ได้เลยนะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยแรงบิดแรงม้าก็ดีด้วยนะครับตัวนี้อ่า X300 นะฮะเอาง่ายๆก็คือเกือบจะสามร้อยซีซีสองร้อยเจ็ดสิบกว่าซีซีถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่คุณดูดิไซส์มันเหมือน จี ที เอส สามร้อยอ่ะคือไซส์มันแค่เนี้ย เนี่ย แล้วแบบยัดเครื่องแบบสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบซีซีเข้ามามันบิดมันกระฉับกระเฉงมันสดชื่นนะมันขี่แล้วมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันขี่เวสป้าอยู่แต่ฉันก็แอบแรงอะไรประมาณนี้หรือฉันขี่ Lambretta อยู่อ่าสกูตเตอร์อิตาลีนะฮะแต่ฉันก็แอบแรงเหมือนกันนะอ่าหรือจะเป็นในแนวแบบว่าชอบขี่สไตล์เนี้ยคลาสสิกสกูตเตอร์แบบเนี้ยแต่ว่าเอาไปขี่เที่ยวออก touring นะครับมันก็ยอมได้นะครับผมมาตัวนี้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยกดหนึ่งทีบิดหนึ่งป้าบนะครับมาดูเลขไมล์กันนี่สามร้อยสิบสองกิโลจริงๆต้องสารภาพเลยตอนเอามาสองร้อยเก้าสิบโลนะเอาไปขี่ test กันมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะก็ต้องบอกว่าเครื่องดีเยี่ยมนะครับเนียบนิ้งมาสตาร์ทรถอ๋อจับท่อกันหน่อยนะครับจับท่อกันนิดนึงนี่นะฮะจับไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกัน ปุ๊บกำซ้าย ด้วยนิสัยเดิมกำซ้ายสตาร์ทขวานะครับผมอ่ะ บิดเป็นมาควันขาวไม่มีนะดูเลย โอ้โหบิดแล้วแบบ บิดแล้วมาเลยอ่ะคุณผู้ชม คือมันแรงนะ แรงใช้ได้เลยนะครับผมนี่ระบบไฟนะครับ นี่กดไฟพาร์ทได้นะอ่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard ก็นี่ครับติดหมดเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ไฟท้ายสวยมากคุณผู้ชมตอนกลางค่ำกลางคืนนี่นะ บอกได้เลยเห็นแล้วแบบ โอ้มีเสน่ห์สุดๆนะครับเนี่ยมีซอกร่องตรงนี้มาแล้วใส่เป็นโครเมียมมาให้นะฮะหล่อมากใครขับตอนใครขับทีหลังเนี่ยต้องบอกโอ้โหใครขับตามหลังต้องโอ้โหอย่างหล่อจริงนะฮะแล้วตัดตรงนี้มาเป็นแบบสีออกเทาๆนะคุณดูดิคุณดูองค์รวมเขาดิ หล่อจริงนะฮะ รถ Lambretta เนี่ยเป็นอะไรที่แบบมองท้ายเพลินมากนะครับแล้วลองมองด้านข้างเนี่ยฮะ นี่ คลาสสิกอะสวยนะครับจอดที่ไหนก็สวยไปขี่ถ่ายรูปไปนู่นนี่ไม่อายใครแน่นอนถามบอกอ่ารถอะไร Lambretta นี่มันฟังดูขลังดีนะฮะนี่ครับกดดูโหมดนิดนึงนะครับก็สามารถกดดูทริปได้นะคุณผู้ชมกดดูทริปแล้วก็ โอ ดี โอ ทริปเนี่ยเราจะเอาไปแบบคำนวณพวกอัตราบริโภคน้ำมันอะไรพวกนี้ก็ได้นะก็อัตราบริโภคน้ำมันสามสิบกว่าโลลิตรนะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยมีให้โลมหามาด้วยผมว่าดีคุ้มค่านะฮะแล้วก็ตรงเกณฑ์นี้นะครับสามารถเปิดปิดได้นะ นี่แบบนี้แต่ว่ามันจะใส่ของไม่ได้เลยนะฮะมันจะเป็นพวกแบบน้ำยาหล่อเย็นอะไรเอาไว้ service นะครับการเปิดของเนี่ยจะไปอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูชึบเออนี่เปิดเบาะให้นะครับใต้เบาะเขาจะเป็นแบบนี้ครับมีอุปกรณ์ให้ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็นี่ฮะพวกแบบกุญแจสำรองสำรองนะครับอันนี้ภาษีพรบหมดปีหกแปดนะครับอ่ะโอเคนี่ฮะสวยสะอาดตานะครับผมยันหัวน็อตเลยใหม่จัดนะครับคันนี้เก้าสิบเก้าเอ่อเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใหม่มากๆโอ้โหขนาดตรงนี้ยังแบบฟิตๆเลยนะ อ่ะนี่โอ้โหฟิตจริงฟิตจริงเนี่ยเห็นไหมแทบไม่เคยยื่นเลยคุณผู้ชมฟิตมากคือมันใหม่จริงครับแล้วก็ สังเกตได้ว่านะครับผมเขาจะดูแลรักษาผิวพรรณมาเป็นอย่างดีนะฮะเขาขัดเคลือบซิลิโคนมาด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเคลือบแก้วไหมแต่มันเงามากคุณผู้ชมเขาดูแลมาดีจริงๆนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าราคาตลาดแตกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวมาพูดกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะก่อนอื่นก่อนเรื่องราคาไปพักชมสักครู่นึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันยังไงนะฮะเดี๋ยวสอน add ไลน์จะแบบจับมือทานเลยทำเลยนะฮะว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ add ไลน์ไม่ยากเลยนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
มาครับคุณผู้ชมคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะตัวนี้นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง หนึ่งแสนกับ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นคุณผู้ชมครับมือหนึ่งตอนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับอาตีสักแสนห้าแสนหกโดยประมาณนะครับผมผมขายแค่ หนึ่งแสนกับ เก้าพันเก้าร้อย คุณผู้ชมครับประหยัดไป สี่ห้าหมื่น คุณผู้ชมแล้วรถวิ่งแค่สามร้อยโลประกันนะฮะตัวนี้ปีหกสิบหกนะครับเขาจะต้องนับจากปีที่เราจดทะเบียนนะฮะปีหกสิบหกหรือปีสองพันยี่สิบสามนะครับประกันเหลือเพียบคุณผู้ชมทั้งกิโลทั้งปีเขาสดเขาใหม่จริงๆนะครับแล้วสามร้อยโลนะฮะทุกอย่างอุปกรณ์อยู่ครบในราคาที่ประหยัดไป สี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่คุ้มได้ไงแล้วในท้องตลาดตอนนี้นะเอาเทียบสภาพดีกว่านี้ไอเทียบสภาพเหมือนแบบนี้หรือ drop กว่านี้นะคุณผู้ชมสภาพน้อยกว่านี้แบบวิ่งแบบ แปดพัน โลหมื่นโลอะไรอย่างเงี้ยเขายังขายกันแสนหนึ่งห้าแสนหนึ่งเก้าประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะหรือบางคนบางท่านขายแสนสองห้าด้วยซ้ำนะครับในสภาพที่ใกล้เคียงกันเราขายแค่หนึ่งแสนกับ เก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมราคานี้ไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมครับใครที่แบบว่าหาแบบอ่าฟอร์ซ่าสามร้อยนะแต่ว่าแบบอีกนิดนึงได้ของใหม่เลยนะฮะแล้วก็แบบอ่าลองเป็น Lambretta นะฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับรถสวยจริงขี่สนุกนะฮะแล้วก็ไปถ่ายรูปไปจอดที่ไหนหล่อไม่อายใครแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ABS หน้าหลังมีมาให้พร้อมไฟ แอล อี ดี มีมาให้ครบนะฮะใครอยากลองเป็นแบบวัยรุ่นอิตาลีนะฮะต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนกับ เก้าพันเก้าร้อย บาทถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนไปเช็คดูได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ตกตกส่งได้ทั้งนั้นโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทคุณผู้ชมห้าร้อยบาทนี่ส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยนะฮะอ่าอีกนิดนึงนี่จะส่งถึงในครัวเรือนแล้วนะครับผมนะอันนี้คือบริการแรกเรื่องการจัดส่งนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรก็โทรคุยกันได้บริการที่สองนะครับตรวจเช็คยี่สิบจุดจากทาง WOLFPER Bike ใหม่แค่ไหนแล้วก็ตรวจเช็คนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เช็คให้หมดนะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับผมนะแล้วก็แต่คันนี้มันสามร้อยโลใช่ไหมนี่ผมให้มุมนี้เห็นไหมพอเจอกับน้ำพุผมแล้วค่อนข้างแบบสวยมากๆเนี่ยถ่ายรูปมุมนี้โคตรสวยนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่องกันไปใหญ่นะครับผมอ่ะตัวนี้นะฮะบริการที่สองตรวจเช็คยี่สิบจุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่นะครับแต่คันนี้สามร้อยโลเดี๋ยวตอนพันโลคุณต้องไป run in คุณผู้ชม run in เพื่ออะไร ต่อให้ตอนนี้ สามร้อย โลผมถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะ แต่พอครบ หนึ่งพัน โลบางทีมันอาจจะมีเศษตะการจากการผลิตตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ยหลงเหลืออยู่บ้าง คุณถ่ายน้ำมันอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนะครับผมเพื่อชำระล้างเศษเสี้ยวพวกนั้นออกไปนะครับ เครื่องคุณก็จะสดจะใหม่แล้วก็ไหลลื่นขับขี่ได้สะดวกสบายนะครับผมนะอ่ะอันนี้นะฮะบริการที่ สอง บริการที่ สาม รับประกันต่างหากจากทาง WOLFPER Bike ให้อีก หนึ่ง เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชม สาม บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย คุณผู้ชมครับ คุ้มโคตรๆนะ ใครที่จะออกมือหนึ่งบอกได้เลย stop นะครับผมถูกกว่า X สองร้อย มือหนึ่งอีกอ่ะเอางี้ดีกว่า X สองร้อย เนี่ยที่ว่าเขาว่า drop ราคาลงมาแล้วเนี่ยยังแสนสามด้วยประมาณนะ นี่อ่ะตีกลมๆมาแสนเก้าพันเก้าร้อยก็คือแสนหนึ่งนะฮะยังประหยัดกว่าเลยแล้วคุณได้ X สามร้อย อ่ะคุณผู้ชมยังไงก็ไม่ขี้เหร่นะครับโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะจองก่อนได้ก่อนบางที ห้า นาที สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะใครหาอยู่ไม่ผิดหวังโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนเช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับ แอท หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หก สาม ห้า แค่นี้เลยนะครับส่วนอ่า Facebook Fanpage ชื่อ WOLFPER Bike นะครับไปติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับจองก่อนได้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ